ครับ วันนี้อยากจะมาแบ่งปัน ความคิดเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องให้อภัยนะครับ โอเคคำนี้จริงๆก็จะมีหลายครั้งที่กล่าวถึงคำนี้ เพราะผมก็เชื่อว่าคำนี้เป็นอีกคำหนึ่งที่ บอกว่าเป็นอีกคำหนึ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตมากชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับชีวิตทุกคน แล้วมันก็เป็นอะไรที่ทำได้ยาก ค่อนข้างยากมากๆคิดว่านะครับ ส่วนตัวเอ๊ะมันจะยากกว่าการวิ่งทุกวันไหมวิ่งมาราธอนไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะคงจะแล้วแต่บริบทของแต่ละคนว่าคิดเป็นในมุมไหน เอาเป็นว่าเรื่องการให้อภัย ผมก็จะมาแบ่งปันนะฮะมันจะมาคล้ายๆคือคำนี้มันจะเหมือนกับว่า ก่อนที่เราจะทำตรงนี้ เราจะพบปัญหาว่าเราจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่า เอ่อ มันจะมีคำว่าทำไม อันนี้ สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกคำว่าให้อภัยนิดนึงก็คือว่าแนะนำว่าอยากจะให้ฝึกให้อภัยตัวเองก่อน ซึ่งตอนนี้ผมเองก็พยายามทำอยู่นะฮะมันก็ยากอยู่แล้ว แต่การให้อภัยคนอื่นก็ยากกว่าบอกเกริ่นไว้ก่อนนิดนึงแล้วกันนะฮะสิ่งแรกการให้อภัยมันก็จะมากับคำถามว่าทำไม เช่นสมมุติว่าเราจะให้อภัยตัวเองในเรื่องราวที่ผ่านมาว่าเราทำไม่ดีทำให้วันนี้มันเป็นแบบนี้เราก็จะถามว่าทำไมวันนั้นเราต้องเป็นอย่างนั้นทำไม เราต้องทำสิ่งนั้นด้วยมันถึงพลาดอย่างนี้ถ้าเราตั้งคำถามคำว่าทำไมไปเรื่อยๆมันก็จะไม่มีวันบรรจบ หรือว่าไม่มีวันหาคำตอบได้อย่างที่เคยพูดเหมือนกันว่าเราต้องเริ่ม อยากจะให้อภัยใครอย่าตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องคิดว่าอย่างไรดีนะที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดมากับเราหรือกับใครแล้วเนี่ยทำอย่างไรให้มันเดินไปด้วยกันได้หรือให้มันสงบร่มเย็นเพราะอย่างที่บอกว่าในที่สุดแล้วทุกคนน่ะมันจะไปอยู่กับตัวเองมากกว่าถึงใครจะมาทำอะไรให้เราเจ็บปวดยังไงเนี่ยบางทีเขาทำเขาไม่รู้เขาทำแล้วเขาก็ไปแต่เราอ่ะก็มาคิดสิ่งนั้นย้ำๆอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็คือเป็นหลักการในความคิดของผมว่าจริงๆแล้วถ้าเราเริ่มให้อภัยเป็นและให้อภัยได้ในที่สุดเนี่ยเราก็จะสงบร่มเย็นเบิกบานก็คือพูดง่ายๆว่าคิดปวดหัวแป๊บหนึ่งเลิกคิดนะฮะและการให้อภัยตัวเองก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นการฝึกที่จะให้อภัยคนอื่นคนนี้มองไปที่คนอื่นบ้างคนอื่นใกล้ตัวนอกจากตัวเองที่พยายามแล้วเนี่ยใกล้ตัวเลยรอบตัวถ้ามีครอบครัวก็อาจจะเป็นภรรยาสามีลูกเริ่มจากลูกก่อนก็ได้เพราะว่า หลายคนประสบปัญหาเยอะ คือลูกเนี่ยบางทีเขาทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราคาดหวังว่าเขาทำอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเขาทำไม่ได้ เราก็จะถามว่าทำไมนะทำไมถึงทำไม่ได้ เราสั่งสอนแล้วทำไมไม่ทำนะฮะก็พยายามที่จะลดละตรงนี้ ให้เริ่มคิดว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงให้เขาเข้าใจ ถ้าวันนี้เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราบอก หรือสิ่งที่อยากให้เป็นทำอย่างไรให้เข้าใจนะครับ แล้วเราก็ให้อภัยเขามองเข้าไปในตัวเขา หรือคนใกล้ชิดสามีภรรยาก็เหมือนกัน บางคนก็จะคิดตลอดว่า เอ๊ะทำไมเราจะแบบเหมือนกับว่าถูกกดดัน ถูกว่าถูกอะไรกับ สามีหรือภรรยาตลอดเวลา เราก็ต้องให้อภัยเขาว่าจริงๆแล้วการที่ เขาทำเขาก็มีเหตุผลของเขา เราไม่ต้องไปถามว่าทำไม เราแค่บอกว่าทำยังไงให้ เอ่อ เราไปด้วยกันได้ดี และมีความ งานก็เช่นเดียวกันนะฮะ ผมอยากจะสรุปอย่างนี้ว่าถ้าเราเริ่มจากฝึกปรือที่จะให้อภัยตัวเองได้คนอื่นได้ ความทุกข์ความคิดมากเราจะน้อยลง เราก็จะเดินไปข้างหน้าอย่างเบิกบานและมีความสุขได้แบบสบายๆมากขึ้น ก็ตอนนี้กำลังฝึกอยู่ ก็ ให้กำลังใจและหวังว่าทุกคนจะมาฝึกไปพร้อมๆกัน แล้วก็มีความร่มเย็นเล็กๆไปพร้อมกันนะครับ